สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องคิมสายบันเทิงนะครับผม วันนี้จะพามา เที่ยววัดนะครับ แล้วก็มุมสถานที่ถ่ายรูปที่สวยๆกันนะครับผม อันนี้ที่เราเห็นกันก็จะเป็นวัดขุนจันทร์นะครับ มาไหว้พระราหูนะครับผมกับจตุคามรามเทพนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาไป หามุมถ่ายรูปสวยๆกันนะครับผมบนสะพานนะครับ ที่จะมองเห็นหลังพระองค์ใหญ่ที่เราเห็นกันตามรูปนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สวยมากเลยนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นพระองค์ใหญ่จากวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ หรือวัดหลวงพ่อสดนะครับ มุมนี้ก็คือจะเดิน ขึ้นจากทางสะพานมานะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับ มุมนี้ก็จะถ่ายรูปออกมาแล้วสวยเหมือนกันนะครับอันที่ผมก็ไปถ่ายมา แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นพระใหญ่นะครับ ของวัดขุนจันทร์นี่นะครับ ทางรูปอันนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมที่สวยเหมือนกัน มุมนี้ จะเป็นสองวัดนะครับที่ต่อกันนะครับ ระหว่างวัดขุนจันทร์กับวัดปากน้ำนะครับ อยู่แถวตลาดพลูนะครับ ถ้าเกิดไปก็เอารถจอดไว้ที่วัดขุนจันทร์ก็ได้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นสะพานข้ามมาด้านหลังนะครับ ก็เดินใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ไกลมาก นี่นะครับ ก็มีเรือโดยสารนั่งจะชมเที่ยวในแม่น้ำด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ถ่ายรูปหน้าองค์พระใหญ่ตรงวัดปากน้ำนะครับ แดดอย่างจ้าเลยนะครับวันนั้นผมไปตอนเที่ยงนะครับ ก็วันหนึ่งเที่ยวได้ถ่ายรูป2วัด2มุมก็สวยอยู่นะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองไปกันดูนะครับผมก็อยู่เขตฝั่งธนเรานี่เองนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กับวัดขุนจันทร์นะครับ หรือใครจะไปจอดรถที่วัดปากน้ำก็ได้ครับ แล้วก็เดินข้ามสะพานมานะครับ อันนี้ผมจะเดินไป วัดปากน้ำนะครับ ระยะทางประมาณสัก 200-300 เมตรไม่ไกลมากนะครับ นี่นะ เดินไปขวามือจะเห็นพระองค์ใหญ่เลยครับนี่ครับ เป็นจุด checkpoint ครับผมสวยงามมากขวามือเราก็จะเป็นทางเป็นสวน นั่งพักผ่อนนะครับ ต้นไม้ร่มรื่นมากนะครับ ก็มี คนไปนั่งพัก เล่นพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่เลยนะครับ มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับ พระองค์ใหญ่ นะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับผมไปเที่ยวกัน ถ่ายรูปสวยๆกันได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปถ่ายรูปมา ท้ายเทปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูมุมด้านหน้าของพระองค์ใหญ่ก่อนนะครับ ของวัดปากน้ำ นี่นะครับ จะมีคนมาถ่ายรูปกับพระองค์ใหญ่เยอะมาก บางคนยังไม่ทราบกันนะครับผมว่าพระองค์ใหญ่ที่เราเห็นในรูปกันคืออยู่ที่ไหน มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะครับเนี่ยฮะจะเห็นเจดีย์ด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งหลังป้ายก็จะเป็นคลองเมื่อกี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ นี่เลยครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ของวัดปากน้ำนะครับ สวยสง่างามมากเลยนะครับ ไปไหว้ทำบุญขอพรกันได้นะครับ ให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้ผมก็จะพาเดินย้อนกลับไปนะครับไปตรงเจดีย์นะครับ จะมีข้างในเขาเรียกว่าจะเป็นเจดีย์ที่เป็นรูปวาดสวยมากเลยนะครับ หรือถ้าผม พูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ข้างในจะเป็น เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่าครับ เนี่ยครับ เดินเข้าไปก็จะมีที่ถอดวางรองเท้าทางด้านซ้ายมือนะครับ เขาจะไม่ให้ถอดรองเท้า เขาจะให้ถอดรองเท้าขึ้นไปนะครับ นี่เลยนะครับ ถอดรองเท้าเสร็จก็เดินขึ้นไปกันเลย จากจุดที่ยืนอยู่มุมนี้ที่ผมขึ้นมาถึงเป็นชั้นแรกนี่นะฮะ อันนี้หันไปก็มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยเหมือนกันครับ จะเห็นฐานพระ นี่นะฮะ ใหญ่มากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไป ในเจดีย์กันนี่นะครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ห้ามไปจับรูปที่เขามีป้ายเขียนไว้นะครับผม เพราะว่า ศิลปะแต่ละชิ้นที่เขาเขียนเอาไว้คือลักษณะสวยงามมากนะครับ ครับ โอเค นั้นเดี๋ยวพาขึ้นไป ชั้น2ต่อไปเลยนี่แหละครับ ขึ้นมาก็จะไปเจอกับ เหมือนกับจะเป็นตู้นะครับ ตู้แล้วก็จะมีพระมีของสะสมไว้นะครับ อันนี้ห้ามส่งเสียงดัง เป็นของสะสมของพระเกจินะฮะ แล้วก็จะมีเหมือนกับ พระเทวรูปเก่าๆที่เขาสะสมเก็บเอาไว้นะครับ จะเป็นปัดยศนะครับ นี่ที่เขาสะสมเป็นของโบราณไว้นะครับ อันนี้ลองเพื่อนๆลองขึ้นไปชมกันดูนะครับ จะมีของแปลกๆตาแล้วก็พระตั้งแต่ยุคสมัยเก่า พระพุทธสิงหิงแบบยุคเก่าๆที่เขาสะสมไว้จะเป็นดาบโบราณอะไรอย่างนี้ครับ มีเยอะมากเลยครับ อันนี้ผมถ่ายมาชมแค่บางส่วน จะมีนาฬิกาเก่าด้วยครับ เขาเรียกนาฬิกาลูกตุ้มนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นนาฬิกาโรมันก็มีนะครับ ทำกับไม้ยุคสมัยก่อน นี่นะฮะ เขาจะเก็บใส่ตู้เอาไว้ เพื่อนๆลองไปชมกันดูนะครับ เสาร์อาทิตย์ก็น้องๆหนูๆเพื่อนๆก็จะเยอะกันหน่อยนะครับ ไปชมกันสิ่งแปลกใหม่ นี่นะฮะ จะเป็นพระเก่าๆโบราณเยอะมากๆครับ ที่ผมไม่เคยเห็นก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ พระปางลีลาเอยแบบ หลายๆอย่างอันนี้ผมก็ข้อมูลไม่ค่อยจะแน่นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวพาไปดูต่ออีกชั้นหนึ่งเลยครับ นะครับศิลปะที่นี่ก็ส่วนมากจะใช้เป็น freehand มือวาดหมดเลยเนี่ยครับผมมาเจอช่างเขากำลังวาดอยู่พอดี นะครับ เดินขึ้นไปชั้นหนึ่งนี่แหละครับชั้นนี้แหละครับที่บอกนะครับ สวยมากผนังนะฮะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนการ freehand วาดมือเหมือนกันนะแต่น่าจะนานแล้วนะครับรูปนี้นะครับ ส่วนมากเขาก็จะมาเดินสวดมนต์กันนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูป แต่ข้างบนขึ้นไปแล้วอากาศเย็นมากนะครับ ห้องนี้อากาศเย็น แล้วก็อันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปด้านบนนะครับ ของนอกเจดีย์นะครับ นี่นะก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันกับองค์พระนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ ครับ นี่เลยครับเห็นวิวเมือง ผมไปแล้วก็เลยจัดสักหน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวมันจะมีมุมที่เห็นพระพุทธรูปของวัดขุนจันทร์ด้วยนะครับ ตามไปชมกันครับ อันนี้เที่ยวได้2วัดในวันเดียวเลยนะครับ ครับอันนั้นคือที่เราเห็นหลังคาโบสถ์ทางฝั่งวัดขุนจันทร์ครับ จะมี เขาเรียกว่าต่อกันแค่ข้ามคลองนะครับ วิวดีนะครับวิวดีเห็นตึกเห็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ก็ลองตามไปถ่ายรูปเช็คอินกันดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยไปนะครับ วัดปากน้ำ กับวัดขุนจันทร์นะครับแถวตลาดพลู นี่นะครับใหญ่มากมุมนี้นะครับผมเห็นองค์พระด้านหลังเต็มองค์นะครับ นี่นะครับฝั่งคลอง มีคลองกั้นอยู่กับระหว่างวัดขุนจันทร์แค่นั้นเองอะเดินข้ามสะพานมา คนให้อาหารปลาเยอะมากครับ อันนี้อาจจะเป็นทริปแบบสั้นๆนะครับพาไปไหว้พระแล้วก็มุมถ่ายรูปที่สวยๆนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งมุมฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นตึกแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าวิ่งนะฮะนี่นะ <laughs> อันนี้ผมก็ตั้ง เป็นมุมกล้องที่ผมไปถ่ายรูปมานะครับ แต่มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ เป็นมุมที่ผมประทับใจมากมุมนี้เลยถ่ายรู้สึกว่าจะถ่ายซ้ำ2ครั้งเลยครับเนี่ย เห็นวิวท้องฟ้าปลอดโปร่ง การเดินทางเดี๋ยวนี้ก็ไปไม่ยากเลยนะครับ ใครจะนั่ง BTS มาก็ได้นะครับผม แล้วก็นั่ง รถกระป๋องต่อเข้ามา นั่ง BTS มาลงตรงสถานีตลาดพลูก็ได้นะครับ อันนี้ก็ผมจะหลังจากลงมาจาก เจดีย์แล้วนะครับ ก็พาไป ดูปลาให้อาหารปลาหลังคลอง ของวัดปากน้ำนะครับ เราเดินเข้ามาเนี่ยเจอเจ้าบ้านนะ <laughs> ผมเป็นคนชอบแมวเลยทักทายเจ้าบ้านหน่อย นอนไม่สนใจด้วย เจอเหมียวที่ไหนต้องเล่นที่นั่นนะฮะ ไปวัดของคู่กัน อันนี้เดินเข้ามาข้างในนะครับ ใครจะไหว้สักการะ รูปปั้นของหลวงพ่อสดก็ตรงนี้เลยนะครับ ตรงด้านซ้ายมือนะครับ ทางด้านขวามือเขาก็จะขายเป็น เหมือนกับเป็นดอกไม้นะครับผม ดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ธูปเทียนที่ว่าเราจะไหว้นะครับ แล้วก็ปิดทองนะครับ นี่นะครับเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อสดนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือพาเดินตรงไปข้างหลังเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ซ้ายมือจะเป็นน้ำตกนะครับเนี่ยมีคนมาถ่ายรูปเซลฟี่อยู่ก็อากาศเย็นดีนะครับ ทางด้านขวามือก็จะเป็นที่ขายอาหารปลา เดินตรงเข้ามาเลยนะครับ จะเจอกับริมคลองนะฮะ ก็จะมีเรือวิ่งเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ ต้นไม้ร่มรื่นมากครับ นี่นะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งกันในสวน เพราะอากาศเย็นดีมากนะครับ ต้นไม้เยอะ ก็จะมีคนมาให้อาหารปลากันนะครับผม นี่นะครับ ริมคลองฝั่งนี้นะครับ ปลาเยอะมากเหมือนกันครับ ค่าอาหารปลารู้สึกว่าจะถังหนึ่งประมาณ 10 บาทหรือ 20 บาทประมาณนี้นะฮะครับ ยังไงก็ลองแวะไปถ่ายรูปไปชมไหว้พระทำบุญกันดูนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม